ชรบูรณ์ฮะเพชรบูรณ์เนี่ยเจอกองทัพแมลงวันบุกแบบสถานบ้านเนี่ยทุกหลังเจอกันหมดเลยสุดท้ายต้องรวมพลังกันมาร้องเรียนครับ พูดอะไรนะ
ช่วยด้วย
เออช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วย
ครับ
ได้ไหม
ด้วย
คือประสานเสียงกัน
อ๋อ
สคริปต์อาจจะมาไม่ค่อยพร้อมกันแต่งานนี้เจอเหตุการณ์เหมือนกันคือแมลงวันแมลงหวี่บุกมาจู่โจมบ้านเรือนทุกหลัง
ค่ะ
อืม
ตอนนี้กางมุ้งนอนอันนี้ปกติ
อืม
กางมุ้งทานข้าวอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะกินข้าวต้องกางมุ้งด้วยเหรอไม่ไหวถ้ากินข้าวข้างนอกมุ้งเนี่ยรับรองเลยว่าแมลงวันแมลงหวี่มาโจมตีแน่นอนฮะห้องน้ำไม่ต้องพูดถึงเปิดเข้าไปยังไม่ทันได้จะนั่งเลยอะแมลงวันไปล้อมกรอบไอตัวโถส้วมที่เราจะนั่งแล้วเหตุการณ์นี้เป็น7หมู่บ้านอยู่ใน2พื้นที่ติดกันรอยต่อกันก็คือตำบลวังบวชอำเภอหนองไผ่กับตำบลระวิงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์คุณดูแมลงวัน
อืม
ซื้อกาวมาดักวางไว้แป๊บเดียวหันไปชงกาแฟกลับมา
เต็ม
เต็ม
โอ้
แล้ววันหนึ่งใช้ 10-20 แผ่น
โห
ฟรีเหรอซื้อดิไอ้บ้า
แล้วตังค์ใครซื้อ
ชาวบ้านซื้อเองกลายเป็นงบประมาณรายจ่ายของชาวบ้านแต่ละบ้านเจอแบบนี้มาเป็น10
โอ้
ปีสาเหตุไม่ต้องคิดฟาร์มไก่
อืม
แล้วไงอะฟาร์มไก่เขาเอากองขี้ไก่เนี่ยจำนวนมหาศาลมากองไว้เพราะเดี๋ยวเขาจะไปทำปุ๋ยแต่ก่อนจะไปทำปุ๋ยเนี่ยก็มากองรวมกันก่อนพอกองรวมกันนั่นแหละคือจุดรวมพลแมลงวันอย่างดีจริงๆเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าบ้านวัดโรงเรียนบวรทั้งหลายเนี่ยโดนหมดฮะต้องรวมตัวกันมาร้องเรียนครั้งนี้เพราะที่ผ่านมาไม่สามารถจะอยู่ได้แล้วกางมุ้งกินข้าวกันแล้ว
อืม ครับ
นอนก็ไม่นอนก็ลำบากอะไรมันไต่หูไต่ขาไต่แข้งเดือดร้อนไปหมดเลยชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่10 ขวบ5 ขวบเจอเรื่องแบบนี้มาเป็นตั้งแต่ยังไม่เกิดเจอเรื่องแบบนี้ตั้งแต่2คนนี้ยังไม่เกิด
ค่ะ จนหนูโตแล้วเนี่ยมาช่วยถือป้ายได้แล้ว
โตแล้วอะ ยังเจอปัญหาแมลงวันอยู่เลยก็เลยไปสอบถามคนในพื้นที่ซึ่งเป็นผู้ปกครองท้องถิ่นนายกไม่ใช่ลุงนะนายกอำนวยใจสูงเนินเป็นนายกอบต.ระวิงนายกบอกไม่มีใครร้องเรียนมา
อืม
เหรอใช่ไม่มีใครร้องเรียนมาแต่ท่านน่ะทราบมาจาก Facebook เหมือนเขาไปบ่นผ่าน Facebook เอ้าเหรอใช่พอบ่นผ่าน
อืม
Facebook ท่านก็ลงพื้นที่มา
ค่ะ
ตรวจสอบบอกจริงทำไมถึงรู้ว่าจริงอ๋อมันบินเข้าจมูกกับเข้าหู
โอ้โห
ครับ
จริงฮะแล้วจากนั้นมาทำไงก็ไปประสานทางท้องที่ให้มาฉีดพ่นยาฆ่าแมลงฉีดพ่นยาฆ่าแมลงแอลกอฮอล์มันไปได้แป๊บเดียวอะ
อืม มันก็มาอีก
อืม
แล้วมันก็มาอีกคราวนี้ก็เลยต้องไปหาจุดต้นตอก็คือฟาร์มไก่พอไปเจอฟาร์มไก่ก็มีการทำความเข้าใจและหามาตรการแก้ไขปัญหาร่วมกันสุดท้ายแล้วก็คือการลดการวางกองขี้ไก่เอาไว้กลางแจ้งแล้วไงอะถ้าหากจะไปทำปุ๋ยเดี๋ยวจะไปอยู่ในจุดที่มีความ
อืม
เขาเรียก
เป็นระบบปิดอ่ะ
มิดชิดมากกว่านี้ปิดโรงงานไปดิปิดไม่ได้
อืม
โรงงานนี้คือลูกหลานคนในพื้นที่
โอ้
ทำมาหากินเป็นลูกจ้างโรงงานนี้ถ้าหากจะสั่งปิดมันก็กระบวนการใหญ่แต่ถ้าหากปิดลูกหลานในพื้นที่ก็เดือดร้อน
งั้นก็ต้องใช้วิธีการปิดระบบไม่ให้มันสร้างความเดือดร้อนกับชุมชน
ใช่ ก็เลยต้องเอาระบบปิดเนี่ยมาใช้จัดการแก้ไขปัญหานี้นะฮะไม่ฉะนั้นจาก10 ปีเดี๋ยวมันก็จะเป็น15 ปีเดี๋ยวมันก็จะเป็น10
ค่ะ
20 ปีหนักหนาสาหัสมากนี่คือจังหวัดเพชรบูรณ์
โอ้มันเสียสุขภาพนะ
อืม
คุณดูดิเอาไอ้เนี่ยไอ้เขาเรียกนะไอ้กาวอะแป๊บเดียวนะ
ค่ะ โอ้
วางแป๊บเดียวแล้วมันเต็มปรึ๊ดไปหมดเลยอะ
เต็ม
โอ้โฮ
เศษอาหารหมาเนี่ย กินข้าวพอวางข้าวต้องแข่งกับแมลงวัน
อุ้ยตาย
เออ
ว่ามันจะกินก่อนหมดก่อนหรือแมลงวันจะมาตอมก่อน
ดิฉันว่าหมากินแมลงวันเข้าไปหลายตัว
น่าจะโซยงับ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 เข้าไปด้วย
หมากินดีกว่าเรากินเองไงเออ
เห็นใจน่าเห็นใจ
ครับ
ใจจริงๆค่ะคุณผู้ชมร้องเรียนเถอะค่ะปัญหาแบบนี้นะคะถ้าไม่รู้จะบอกใครส่งมาบอกพวกเราข่าวอรุณอมรินทร์ก็ได้นะคะยินดีจะเป็นกระบอกเสียงให้เลย
อืม
ฮะ
เมื่อ